เคยดูแม่ตอนเด็กๆในหนังแม่ดังมาก ตอนนั้นหนูยังเอาผ้าขนหนูมาพันหัวอยู่เลยค่ะแม่โดนยิงตรงเนี้ย
หรอ เออ <laughs>
คุณแม่อย่าให้พูดหนูพูดบ่อยเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นใครมาคั่วเกลือเนี่ยมันสิตกไปทางอีสานน่ะนะ
หมดปัญหาผมร่วงผมบางด้วยเซรั่มแฮริสหยดที่หนังศีรษะของคุณแล้วนวดเบาๆจะทำให้ผมของคุณงอกอย่างว่องไวค่ะ สวัสดีค่ะส้มโอ Mananya นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทอเทยอดทนค่ะ เกิดมาเป็นทอเทยอดทนนี่ต้องทนจริงๆเลยนะคะวันนี้ก็ใช้เดี่ยวอีกแล้วค่ะไม่ใช่อะไรนะคะเพราะน้องลูกปัดเนี่ยต้องไปเซ็นรับรองนะคะรายงานนะคะเสือเนี่ยมาอยู่ในครอบครองก็ต้องไปรายงานค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะซึ่งสวยมากเราเป็นซุปเปอร์สตาร์ของทิฟฟานี่เลยนะคะเด็กคนนี้นะมีดีอะไรเราต้องไปดูกันค่ะพบกับน้องกั้งทิฟฟานี่ค่ะ
น่ารักไหมคะ
อย่าสมน้ำหน้าคนเซอเพราะร้ายเพราะเราอาจจะเจอกับความเจ็บ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ส้ม
สวัสดีค่ะน้องกั้งไหนแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกั้งก็เป็นนักแสดงทิฟฟานี่นะคะ
อ่ะแล้วน้องกั้งนะอยู่ที่ทิฟฟานี่เนี่ยมีตำแหน่งอะไรคะลูก
ค่ะกั้งก็เป็น ตัวเอกนะคะ ก็จะเป็นนักแสดงนำของทิฟฟานี่ค่ะ
น้องกั้งทำงานที่ทิฟฟานี่มากี่ปีแล้วคะ
กั้งทำมา15 ปีแล้วค่ะพี่ส้ม
15 ปีก็แสดงว่าเข้าทิฟฟานี่ตั้งแต่อายุ20
ใช่ค่ะ
แล้วกว่าจะได้เป็นดาวเนี่ยนานไหมคะ
นานมากแม่ส้มฮอกเมื่อก่อนก็ไม่สวยเลย จริงๆกั้งเคยไปสมัครงานที่สถานที่โชว์เหมือนกันค่ะเขาไม่รับค่ะทิฟฟานี่ก็ไม่รับค่ะ
อืม
ก็จะมีป้าตุ้ยมาก่อนใช่ไหมคะ
อือฮึ
ป้าตุ้ยแกเอ็นดูเห็นว่ามาบ่อยก็เลยลองเรียกมาแต่งหน้าดูค่ะ
แล้วเสร็จพอเขาเห็นว่าแต่งหน้าสวยปุ๊บก็รับเลย
ก็รับค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยโควิดมาแบบนี้แล้วหนูมีวิธีรับมือยังไง
ค่ะแม่ก็โควิดมาใช่ไหมคะ
อือฮึ
ตอนแรกๆกั้งก็นึกว่าจะมันประมาณเดือนหนึ่ง แต่พอมาจริงๆแล้วอ่ะมันสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะหนักกั้งก็เลยคิดแผนกันว่ากั้งจะทำอะไรหลังจากที่โควิดเกิดขึ้นเพราะว่าที่ทำงานกั้งคงแน่นอนและคงยังจะเปิดไม่ได้
ค่ะ อื ม อืม ก็คือแล้วหนูก็ได้ไปทำอะไร
ก็เลยมาค้าขายค่ะแม่ เพราะว่าตอนเด็กๆหนูก็เคยไปรับจ้างแบบร้านขายของชำเคยทำงานมิสเตอร์โดนัทแล้วก็หนูค่อนข้างที่จะพูดเก่ง
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อ
แล้วก็หนูค่อนข้างที่จะเป็นคนชอบเรื่องความสวยความงามตั้งแต่เด็ก
ื ม หนูอายไหมแบบว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์ของทิฟฟานี่เราต้องไปขายของเนี่ยไปขายที่ตลาดนัดกับออนไลน์ใช่ไหมลูกอืม
ไม่อายค่ะแม่ เพราะว่าหนูก็คิดว่าคนเราถ้าเรารู้จักการยอมรับรับมือมัน
อือฮึ
ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราก็อยู่ได้ค่ะ
อ๋อใช่ไหมก็อยากจะฝากน้องๆนะคะที่ดูอยู่นะ ต้องเอาน้องกั้งเป็นตัวอย่างเลยนะ คุณอาจจะคิดไม่ออกหรือว่าเอ๊ะนึกไม่ออกว่าแบบว่าเอ๊ะเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ไงอ่ะดูจ้ะนี่เขามีบิลบอร์ดอยู่นะคะ นี่คือรูปน้องกั้งเลย ถ้าใครที่จะมาพัทยาเนี่ยต้องเห็นนะคะว่าบิลบอร์ดเนี่ยเป็นรูปน้องกั้งนะคะ โฆษณาของทิฟฟานี่เนาะก็คุณคิดดูแล้วกันว่าขนาดเป็นซุปเปอร์สตาร์เนี่ยวางแผนยังไงต่อถ้าสมมติว่ามันนานกว่า1ปีแบบตามที่ทิฟฟานี่เขาวางแผนไว้คือ1ปีใช่ไหมลูกแล้วหนูทำยังไงคะ
ค่ะแม่จริงๆลูกก็วางแผนมาแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าคนเราถ้ามันมีขึ้นถึงสูงสุดแล้วมันก็ต้องมีวันที่เราจะต่ำสุดแล้วหนูก็แค่ยอมรับมัน
อือฮึ อืมเหรอ อือฮึ
และยอมรับแล้วก็ทำมันให้มันเป็นความจริงเพราะว่าถ้าหนูไม่ยอมทำตั้งแต่วันนี้ในอนาคตในวันที่หนูหมดความสวยแล้วหมดความสามารถแล้ว
อืม อืม
หนูก็ต้องกลับมาทำอยู่ดี
แม้ว่าไม่หมดง่ายๆนะเพราะว่าสวยมากๆเนาะสวยมากบอกเลยอะแล้วอยากจะถามว่าเคยประกวดไหมลูก
หนูเคยประกวดอยู่บ้างค่ะแม่แต่หนูไม่ได้
คือหน้าเราอ่ะจะเก๋แบบว่าเป็นสไตล์ที่ไม่ใช่นางงามเนาะแต่ว่าสวยไหมสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆถามหน่อยว่าตอนที่หนูเป็นเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่ท่านว่าไหม
ใช่ค่ะแม่ พ่อแม่ว่าไหมล่ะคะจริงๆหนูพ่อแม่เสียทั้งคู่ค่ะ
อุ้ยจริงป้าขอโท
พ่อเสียตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ส้ม
ษ จริงป้าจริงป้าเออ
พ่อหนูเสียตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแม่ท้องได้ 8 เดือนประมาณนะคะแล้วคุณแม่เสียไปตอน3
ค่ะ อืม
ขวบแล้วก็มีอยู่กับแม่เลี้ยงค่ะแต่แม่เลี้ยงก็เลี้ยงดีพอมีกินพออยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็พี่สาวก็คอยส่งอะไรเงี้ยสลับกันไปค่ะ
อืมก็ต้องบอกเลยว่าน้องกั้งเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งนะที่ทอเทยอดทนของเราเนี่ยต้องยกย่องฉะนั้นเรามาทำท่าประจำรายการเราเลยดีไหมโอเคเพราะพวกเราคือทอเทยอดทนนะคะ
ค่ะแม่
ก็แล้วเวลาปกติเนี่ยน้องกั้งเนี่ยทำอะไรมี hobby อะไรกิจกรรมงานเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ย
เวลาว่างเหรอคะแม่หนูก็จะไปช่วยเหลือมูลนิธิค่ะ
อื
หนูก็จะช่วยเหลือมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเล
มมูลนิธิอะไรลูก อ
แล้วก็มูลืนิธิซิสเตอร์เกี่ยวกับสาวประเภทสอง
ม โอ้ยดีมากๆ
คอยนำถุงยังชีพไปแจกให้คนที่เขาลำบาก
โอ้ยดีมากๆนะเนาะต้องเอาเป็นตัวอย่างเลยนะเนี่ยแล้วเป็นคนที่จังหวัดชลบุรีเลยไหม
ค่ะ เป็นคนจังหวัดลำปางค่ะแม่
อ๋อเป็นคนเหนือ
เจ้า
อู้กำเมืองได้กับเจ้า
สวัสดีเจ้าแฟนคลับแม่ส้ม
โอ้ยเป็นคนเหนือแล้วมีหน้าสวยผิวสวยเนาะอ่ะแล้วหนูมีเคล็ดลับความงามยังไงบอกน้องๆหน่อยหนูกินวิตามินอะไรอะไรยังไง
ก็เคล็ดลับความงามนะคะหนูก็จะคอยดูแม่แบบนะคะก็อย่างแม่ส้ม
โอ้ยค่ะขอบคุณค่ะลูก
สาว 2,000 ปีนะคะก็หนูจะคอยดูเขาว่าเขาดูแลตัวเองยังไงแล้วก็เราก็ทำตามที่เขาทำนะคะเอามาประยุกต์ใช้ให้เขาเหมาะกับตัวเอง
อยู่เป็นนะชมแบบว่าพิธีกรด้วย
จริงๆค่ะแม่หนูเคยดูแม่ตอนเด็กๆในหนังแม่ดังมากตอนนั้นหนูยังเอาผ้าขนหนูมาพันหัวอยู่เลยค่ะแม่โดนยิงตรงเนี้ย
<laughs> หรอ เออ เวลาที่หนูตอนเป็นเด็กเนี่ยหนูเคยโดนล้อไหมเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เคยค่ะแม่เคยโดนล้อทุกวันนี้หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าหนูเป็นเหมือนหนูจะเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรอีกไหมนอกจากนี้แล้วอะที่ทำให้เราเสียใจมากๆอะ
เสียใจมากๆใช่ไหมคะบางครั้งหนูก็ขับรถอะไรเงี้ยบางครั้งหนูก็รู้สึกเศร้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบทำไมชีวิตเราไม่มีเหมือนคนอื่นเพราะว่าเงินมันไม่บางครั้งมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความสุขในชีวิตเราเต็ม
อืม
100% ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
อย่างหนูเงี้ยเวลาเทศกาลวันพ่อวันแม่หนูไม่เคยได้ลงรูปไม่เคยได้แบบเหมือนคนอื่นเงี้ย
อื ม หรอไม่ต้องคิดมากลูกแล้วมีผู้ใหญ่คนไหนที่เรานับถือล่ะ
ก็จะเป็นพวกแม่แม่ทิฟฟานี่แล้วก็คนที่เขาคอยสอนเราเงี้ยค่ะ
อือหือ ลงรูปพวกเขาเลย เพราะว่าหนูคิดดูนะบางคนนะเขามีแค่พ่อแค่แม่ใช่ไหมแต่หนูอ่ะมีรุ่นพี่ๆที่แบบว่าอยู่ทิฟฟานี่หลายคนที่หนูเรียกว่าแม่อะนั่นนะก็ถือว่าหนูก็มีแม่หลายคนอย่างนั้นก็คือว่าโอเคก็ถือว่าก็โชคดีคือเราต้องมองบวกไว้ก่อนแต่พี่ก็เชื่อนะคะว่าตอนเนี้ยกั้งก็คงคิดบวกแล้วแหละเพราะว่าใช้หลักธรรมะยึดเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็คิดบวก
ก็ส้มก็อยากจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้นะลำบากก็เคยลำบากมาผ่านร้อนผ่านหนาวเยอะแยะมามากมายค่ะกว่าจะมาถึงวันนี้จนเป็นซูเปอร์สตาร์แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะคะเธอก็แบบว่าไปขายของนู่นนี่นั่นเพื่อความอยู่รอดไม่ใช่ว่าเธอแบบว่าจะต้องไปขายนะแต่เธอขายเพราะเธออยากจะมีอะไรทำใช่ไหม
ค่ะแม่ ใช่ค่ะแม่
เพราะว่ากั้งเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ใช่ไหมได้ข่าวมา
อยู่นิ่งไม่ได้แล้วก็รับมือกับตัวเองเสมอคิดว่าวันหนึ่งเราสูงที่สุดแล้วเราก็ทำตัวเองให้ต่ำที่สุดให้เราอยู่เส้นสายกลางว่าเราคือคนธรรมดาที่วันหนึ่งเราจะสูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้
อือหือ อืมเนี่ยต้องเข้าทำเนียบทอเทยอดทนคนหนึ่งเลยนะเพราะว่าแบบว่าแข็งแกร่งมากๆเคยมีแฟนไหมลูก
มีค่ะแม่แต่หนูไม่ค่อยประสืบผลสำเร็จเรื่องความรักค่ะ
อ ม อืมเพราะว่าอะไร
คบกับหนูมาอย่างล่าสุดก็มีเมียมีลูกที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะมารู้
อ๋อก็คือแอบคบเรา
4 ปีค่ะ
แล้วหนูไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยค่ะแม่
โอ้ยแล้วเจ็บไหมลูกเสียใจไหม
เจ็บแม่แต่ว่าหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะ
อืม
หลังๆหนูค่อนข้างที่จะเข้าธรรมะเริ่มที่จะรู้จักปล่อยวางพอปล่อยวางเสร็จหนูก็รู้สึกว่ามันถ้าเขาไม่ได้รักหรือเขาที่จะมาหลอกเราเราก็ยอมที่จะเดินออกมาเอง
อืม อืม หนูเห็นไหมว่าตอนนี้มันมีพรบคู่ชีวิตออกมาหนูมีความเห็นยังไงลูก
พรบคู่ชีวิตใช่ไหมคะแม่จริงๆแล้วอ่ะคือคำว่าเป็นมนุษย์มันไม่มีคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ามันจะต้องเป็นคำว่ามนุษย์เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม อืมก็คือต้องมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรใช่ไหมอา
เท่าเทียมค่ะแม่ใช่ ความรักมันเกิดได้ทุกเพศค่ะ
เอออะถ้างั้นเราไป After Yum กันเลยค่ะลูก
ค่ะแม่ไปเลยค่ะค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะตอนนี้กั้งขายของอยู่ที่เทพประสิทธิ์พัทยานะคะขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วก็ใครที่อยากได้สินค้าที่กั้งขายอยู่ใน Facebook สามารถไปดูได้นะคะกั้งก็มีขายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างหูเป็นชุดนะคะหรือจะเป็นอาหารผิวต่างๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กั้งทำไมถึงเลือกที่นี่ล่ะลูกร้านเนี้ย
จ้าแม่ แม่คะก็มันอร่อยนะคะเขาคือ number one ของเรื่องยำเลยค่ะแม่ค่ะ
อือหือ แล้วก็ได้ข่าวว่าแบบว่าที่เลือกที่นี่เพราะหนูจองคิวยากใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่เมื่อยขามากเลยตอนนี้ค่ะรอนานมาก
คนแน่นมากเลยใช่ไหมลูก
คนแน่นร้านเลยค่ะแม่
ต้องไปบอกเจ้าของร้านให้เขาแบบว่าขยายร้านนะ
ใช่ค่ะแม่ อ่า
ใครอะหน้าคุ้นๆ
ขอโทษนะคะให้ความสนใจปัดด้วย
อ้าวลูกปาดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
พอดีว่าช่วงเนี้ยที่มองช้างคนเยอะมากทำงานเยอะไปหน่อยหน้าตาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ลูก อืม อ๋อ ลูกปัดมาช้าตลอดเลยนะ
นะ วันนี้เดี๋ยวสวัสดีเป็นอย่างเป็นทางการสวัสดีมีส้มโอแล้วก็สวัสดีกุ้งกั้งด้วยนะคะ
โอเค ถ้างั้นในเมื่อพิธีกรนะคะมาแล้วนะคะพิธีกรคู่ขวัญของฉันเรามาทำท่าประจำรายการกันดีไหม
ได้ค่ะ
โอเคพวกเราคือทอเทยอดทน
อดท น
ค่ะ แล้วที่หนูสั่งมานี่เขาเรียกว่าอะไรกันบ้างคะ
เดี๋ยวให้หนูแนะนำดีกว่านะคะเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้านนะคะถึงแม้ว่า
จ้ะ ค่ะเอาไม่ใช่เจ้าของบ้านช้างแล้วเหรอ
เราจะเป็นเจ้าของมองช้างคาเฟ่ก็ตาม
มองสร้างคาเฟ่
เราก็แอบเป็นหุ้นส่วนเล็กๆของที่นี่ After Yum นะคะเมนูแรกของเราก็คือยำปู
อ๋อ โอเค
two-tone นะคะยำปู
ยำปูทูโทน
two-tone ก็คือมีทั้งสุกและสดในหนึ่งจานยำกุ้งก็
อืม
two-tone เช่นกันนะคะแล้วก็
อืม
มียำหมูยอไข่แดงเค็มไข่หมึกืคั่วเกลือค่ะแล้วก็กุ้งแก้วแช่น้ำปลา
อ ม อันนี้เอาใหม่ซิอะไรนะลูก
คุณแม่อย่าให้พูดหนูพูดบ่อยเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่หมึกคั่วเกลือเด้มันสิตกไปทางอีสานนะ
นี่ เอออ่ะแล้วอันนี้
แล้วก็ตอนนี้เป็นกุ้งแก้วแช่น้ำปลาเพราะวันนี้เรามีกุ้งกั้งเราก็เลยต้องมีกุ้ง
อืม
กุ้ง
อ๋อ
แก้วมาเสิร์ฟ
แก้ว <laughs>
นะฮะแล้วก็มีของทอดตรงนี้ก็จะเป็นคอหมูทอดไก่ทอดแล้วก็สามชั้นทอดค่ะเป็นเมนูที่ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยจะต้องสั่งทุกโต๊ะเลย
คือถ้ามาต้องสั่งเลยนะเมนูที่เราสั่ง
ใช่พอพูดไปพูดมาเราเมื่อก่อนก็อยู่ในวงการเดียวกันวงการนางโชว์พอพูดถึงวงการนางโชว์ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักต้องยอมรับก่อนขับรถเข้าเมืองพัทยามาเห็นเลยอยู่ป้ายใหญ่มาก
ใช่จริงๆ ใช่ ใช่ จริง
ขอบคุณค่ะ
ใช่ เออ
จริงๆคือในมุมของความเป็นนางโชว์เหมือนกันการที่เราได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดอย่างนั้นน่ะมันเป็นเกียรติและมันเป็นอะไรที่แบบ
อือหือ บิลบอร์ดจริง จร
ที่สุดขิองคำว่าอาชีพนางโชว์น้องกั้ง
ง
อืมใช่
จริง
เนาะจริงๆของทิฟฟานี่เนี่ยเขาจะมีแบบบิลบอร์ดใหญ่มากแล้วทุกปีเราก็จะลุ้นว่าปีนี้จะเป็น
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช
ใคร่ จะสวยไหมแบบทุกอันคือ่จะสวยมาก
ใช จริงถ่ายรูปดีไหมพอได้ขึ้นบิลบอร์ดแล้ว
พอได้ค่ะแม่พอได้ค่ะ
หรอพอได้
พอได้นะพอได้รู้กันว่าพอได
พอได้
พอได้ค่ะ
้พอได
พอ้ได้
นะ
แล้วเห็นแบบเนี้ย
ถ้าอยากรู้ว่าถ่ายรูปดีหรือไม่ดีเดี๋ยวไปดูที่ทิฟฟานี่ดีกว่า
ใช่
พูดไปเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อเดี๋ยวไป
จริง
ค่ะ
ดูเองแล้วกันว่ากุ้งกั้งถ่ายรูปดีขนาดไหนค่ะถ้าพูดถึงเรื่องวงการนางโชว์เราก็จะอยู่ในยุคเดียวกัน
เออ เดิน อืม ค่ะ
ตอนนี้อะไรที่ทำให้แบบอยู่ที่ทิฟฟานี่นานขนาดนี้
เพราะว่าเราได้ทำงานที่เรารักใช่ปะ
อืม
แล้วพอเราได้ทำงานที่เรารักแล้วเราก็อยากจะประสบความสำเร็จ
อืม
เราก็เลยต้องมีความพยายามตลอด
อื
คืออย่างที่บอกอาชีพนางโชว์อ่ะเป็นอาชีพที่หลายๆคนถูกหลายๆคนจะมองว่าเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกินอันเนี้ยคุณก็มีอะไรจะบอกกับแบบคนเหล่านี้ไหมที่เขามองอาชีพว่าอาชีพนางโชว์เนี่ยเป็นอาชีพของสาวประเภท2แล้วก็ไม่ค่อยมีเกียรติเลยอะไรอย่างนี้
จริง เออ อะฮะ อืม
ก็จริงๆทุกอาชีพนะคะเป็นอาชีพที่สุจริต
อือฮึ
ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะต่ำหรือสูงขนาดไหนทุกอาชีพสุจริตนะคะดังนั้น
อืม อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเรามองว่าเขาทำสิ่งที่มันสุจริตก็คือโอเคแล้ว
อืม
เนาะทุกอาชีพมีเกียรติหมดค่ะคือ
อืม จริง
ใช่ค่ะ
บางทีเราอย่าไปมองว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติหรือไม่มีเกียรติแต่สุดท้ายแล้ว
อือฮึ
ใช่
อาชีพนั้นๆเนี่ยทำให้แบบคนเหล่านั้นเนี่ยมีเงินที่สามารถไปเลี้ยงดูครอบค่รัว
ใช อือฮึ
ใช่ค่ะ
ส่งเสียพ่อแม่แล้วซึ่งมันเป็นอาชีพนางโชว์ที่เป็นอาชีพที่ต้องใช้สาวประเภท2ในการแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ย่ในเมื่อก่อนที่เราเป็นนางโชว์เรารู้สึกเลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพของพวกเรา
อืม ใช่ ใช
ใช
จริงรู้สึกว่า
จริงๆ
่
เป็นอาชีพที่มีเกียรติมาก
ใช่ค่ะ
เกียรติ
จริง
จริงๆนะแบบหลายๆคนน่ะมีรถมีบ้านเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สบายส่งน้องเรียน่จนจบอะไรอย่าง
ๆอืม ใช จริง
ใช่จริงค่ะ
เงี้ยก็เพราะอาชีพนางโชว์
จริงค่ะ
จริงอันนี้คือเรื่องจริง
ถูกไหมอย่างกุ้งกั้งเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นนางโชว์กุ้งกั้งเข้ามาเป็นนางโชว์ได้ยังไง
อืม
ครั้งแรกเลยนะคะต้องพูดไปยืนอยู่ที่อาคาซ่าเพราะอาคาซ่าจะ
อืม
อ๋อ
ใกล้กว่า
เออ
เออ
ขับผ่านแล้วจะแบบ
มองชะเง้อเห็นเขาลงมาถ่าย
เออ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 
เงอไปยืนดูไปสมัครอาคาซ่าเขาไม่รับ
รูปกัน
อือหือ
เออ
พอเขาไม่รับก็เลยมีพี่คนหนึ่งบอกว่าไปสมัครทิฟฟานี่สิก็เลยไปสมัครทิฟฟานี่
อืม อืมที่
การเป็นนางโชว์มันจะต้องมีไอดอลไอดอลของกั้งในวงการนางโชว์
อ่าฮะ ใคร
ไอดอลของกั้งใช่ปะคะก็เป็นพี่โจ้ชมัย
คือใคร
โอ
พี่โจ้ชมัยคือคนแรกแล้วก็จะเป็นแม่ป๊อปทุกวันนี้เป็นแม่ป๊อปพี่โจ้ชมัยนี่คือตอนนั้นคือเข้ามาใหม่ๆเราเห็นเขาเป็นแบบไฮมากเขาบอกหนูมายกกระเป๋าพาแม่ไปโชว์บาร์หน่อย
้ตัวแม่เลย อ่ะแล้วหนูล่ะ เออ เออเหรอ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาอุ๊ยขนาดเขายังมาใช้เรา
เออ
แล้วเราก็แบบดีใจได้
เออ
อ
ไปช่วยเขา
เออเออเออืเออ
ม
เขาก็จะให้สตุ้งสตังค์มาวันละ50 บาทเนี่ย
บางทีการเป็นตัวนำไม่ใช่เรื่องง่ายอะ
ใช
จริง
ห่น้าเวทีเนี่ยมันคือการแบบสดอะการแสดงสดมี
ใช่
ใช่ค่ะ
อะไรผิดพลาดบ้างไหมเกิดขึ้น
บางครั้งอะ
เออ
ลืมเนื้อร้องแม่ก็เลยเบอร์อยาก หนูเป็นบ่อยมากหนูแบบอุ๊ยถึงท่อนไหน
จริงเหรอ
เออ
แล้วอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเดินเลยเวที
แล้วตก
เพราะแสงมันแรงมากมากแม่
เออ
แล้วเราก็เดินเลยนึกว่าเรามีเห็นขอบแล้วก็เดินเลยตกลงไปเลย
อ่าฮะ
เออ
แม่
จริงเหรอแล้วหนูแก้ไขสถานการณ์ยังไง
หนูก็ลุกขึ้นมาแบบ
เออเออเออเห็นไหม
เราต้องมีความเป็นมืออาชีพคราวนี้พอคุยเรื่องของแบบอาชีพจบขออัปเดตสถานะหน่อยได้ไหมสวยขนาดนี้โสดหรือเปล่า
ใช่ อ่าฮะ
ที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะก็ตาโบโบโลนๆอาจจะแบบว่าโดนจกตามานะ
เออ
อ๋อจบ
คะล่าสุด
แล้วไม่มองแบบว่าเพศทางเลือกด้วยกัน
แม่ตอนนี้หนูไม่อยากมีความรักค่ะ
บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยเนาะคราวนี้อันนี้หนูไม่รู้คุณแม่ถามไปหรือยังหลายๆคนที่เคยติดตามกุ้งกั้งอยู่จะเกิดความสงสัยนิดๆว่าเอ๊ะทำไมพี่กั้งเสียงเล็กลงมาก
อืม เออไม่ได้ถามอ่ะบอกได้บอกได้
ลง เออไปทำอะไรมา
บอกได้ อืม
ค่ะตอนนี้ก็ทำเสียงมานะคะได้6 เดือนแล้วค่ะ
เสียงคือแบบเปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดใครที่เคยติดตามกุ้งกั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน
จริง
TikTok หรือใน YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยเสียงจะไม่เล็กเท่านี้
ใช่
ประสบความสำเร็จในการพลิกผันตัวเองมากๆ
จริงป่ะ
จริงถือว่าถ้างั้นเราถึงเวลาจะแบบว่าสวานปานไทยไหม้ลูก
ได ค่ะเพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าคอแห้งมากเลยในการแบบ อันนี้อัปเดตได้ไหมเอ่ยตอนนี้ทิฟฟานี่จะเปิดให้เข้าชมเมื่อไหร่คืออยากไปดูโชว์มาก
อืมอืม
ก็ต้องดูสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ในเพจทิฟฟานี่เบื้องต้นคือน่าจะประมาณสิ้นปีนี้นะคะ
ๆค่ะ ค่ะเนาะเพื่อความปลอดภัยทุกอย่างต้องเอาให้ชัวร์ไว้ก่อนนะคะตอนนี้ก็ทุกคนก็ผันตัวไปทำธุรกิจกันเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ในส่วนของบริษัทตรงนี้เขาก็ดูแลอยู่แล้วล่ะในส่วนของความเป็นพนักงานของเราแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเขาไม่ได้ทอดทิ้งเรากลับมาพร้อมๆกันแล้วก็กลับมา
อืม ใช่ อืม จริง
ค่ะใช่ใช่
เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะทิฟฟานี่โชว์
จริง จริงยังไงเนี่ยก่อนที่เราจะลงมือกินแบบจริงๆจังๆให้น้องกั้งอะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมแบบข้อคิดดีๆแง่คิดดีๆหน่อยลูก
อืม
ค่ะกั้งก็อยากจะฝากนะคะก็เราต้องขึ้นให้ได้ลงให้เป็นนะคะแล้วก็หมั่นทำมาหากินนะคะคนเราถ้ารู้จักที่จะทำมาหากินรับรองไม่อดตายค่ะ
อือหือ อืม
ดีมากนะคะจริงๆอันเนี้ย
อืม เนาะจริงๆชื่นชมมาก
เป็นคำพูดของคนที่พูดได้เลยว่าแบบอยู่ในจุดที่สูง
อืม
สำหรับสาวประเภท2นะคะในสายอาชีพนางโชว์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามสามารถเอาไปใช้ในชีวิตของทุกๆคนได้เลยนะคะแนวทางการความคิดของกุ้งกั้งนะคะ
ใช่ จริง ค่ะ ใช
ก็
่
ใครที่ดูอยู่และอยากติดตามพี่กุ้งกั้งน้องกุ้งกั้งหรือกุ้ง
อือหือ อืม
ค่ะ
กั้งก็ตามสามารถติดตามได้ทางไหนบ้าง
ติดตามได้ใน Facebook นะคะ
อือหือ
กุ้งกั้งทิฟฟานี่นะคะแล้วก็ IG ก็จะเป็น Instagram นะคะก็จะเป็นกั้งทิฟฟานี่โชว์นะคะแล้วก็
ค่ะ
TikTok ก็จะเป็นกั้งทิฟฟานี่
อืม กั้งทิฟฟานี่นะคะเอออ่ะ
ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมีมากๆขอบคุณกุ้งกั้งมากๆที่มาที่ร้านขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณกุ้งกั้งด้วยที่มาแชร์ประสบการณ์แนวคิดดีๆให้กับรายการของเรานะคะทอ่เทย
ค่ะ ค่ะ อืม จริงๆ ใช
ยิมีแต่กั้งต้องบอก
อดทน
ใช่
เลยนะคะก็ต้องกราบขอบคุณมามีแล้วก็ดูดิวด้วยนะคะ
อุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำรายการดีๆตีแผ่ในมุมที่ทุกคนอยากจะรู้แต่ไม่มีโอกาสได้รู้ให้รู้
ค่ะ
อืม
ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะดูรายการดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ Subscribe กันเยอะๆนะคะช่องส้มโอ Mananya ค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการนี้นะคะจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่า
ค่ะ
EP ต่อไปจะเป็นใครแขกรับเชิญจะน่าสนใจและสนุกขนาดไหนนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปเราต้องทำสโลแกนของรายการกันก่อนนะคะเพราะพวกเราคือรายการทอเทยอดทน
ค่ะ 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 อดทน
นะสำหรับวันนี้พวกเรา3คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หมดปัญหาผมร่วงผมบางด้วยเซรั่มแฮริสหยดที่หนังศีรษะของคุณแล้วนวดเบาๆจะทำให้ผมของคุณงอกอย่างว่องไวค่ะ